ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมกรสำหรับชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ และชาวราศีเมษชาวราศี ตุลชาวราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดๆเช่น คุณเป็นคนราศีกันย์คุณเป็นคนราศีมีน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆอยู่ในราศีมกร คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน เกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลรวมเบ็ดเสร็จก็คือ เจ็ด วันนะครับ คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาจันทร์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์คิวปิโดเท่ากับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์นะครับ ความหมายเนี่ยจะแปลว่าการติดต่อซึ่งนำไปสู่การมั่น ชอบสมาคม เมื่อมีชั่วโมงว่าง สาวสังคม หรือการติดต่อของชาติ หรือประชาชน เจ้าสาว ภรรยา แม่แม่ยาย ชั่วโมงว่าง การก่อเป็นลูก การสมาคม สถานลีลาศ ผู้มีความรู้ในด้านศิลปะกิจวัตร อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ผมอ่านหมดทุกคำนะครับ คราวนี้เราจะมาดูรายละเอียดนะครับ เราจะมาลงรายละเอียด ทุกราศีเลย ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวต่างๆนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ ยี่สิบสี่ องศา ราศีมกร สิบแปด ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไป คราวนี้ผมจะอธิบายเรื่องงาน เรื่องโชคดี ความรักความสัมพันธ์ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ เอ่อ จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือ อันนี้นะครับ ดาวจันทร์กับ ดาวทิพย์คิวปิโด center ตรงกลางเนี่ยเราเรียกว่าศูนย์รังสี ทีนี้จุดที่มาสู่รังสีเนี่ยก็อยู่พิกัดของดาวเสาร์ ก็คือ ข้อจำกัดบางอย่าง การเดินทาง การปรับเปลี่ยนหน้าที่ คือ จุดนี้เนี่ย คือผมจะอธิบายอย่างนี้ ถ้าเกิดสมมติว่า เอ่อคุณทำธุรกิจส่วนตัวของคุณเนี่ย ช่วงนั้นนะก็มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของ เอ่อ การทำความสำเร็จเกี่ยวกับอาจจะมีลูกค้าเก่าติดต่อมาหาคุณอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะทำงานที่ยากๆประสบความสำเร็จ หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กรอยู่ในหน่วยงานเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบ เจอกับเรื่องการปรับเปลี่ยนบางอย่างที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ คราวนี้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ทำมาทำคลิปแบบ ดูดวงดูดวงแบบโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจง ดูขำๆ ขำกิ้งอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้มาทำคลิปแบบนั้น คือผมมาทำคลิปนี่เจาะจงนะผมเจาะจงว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกลบ แต่คุณไม่ต้องมาเชื่อผมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะผมอยากให้คุณ ไปพิสูจน์กับผมไปเลยคุณจะได้หายข้องใจ คุณเอากระดาษปากกาจดที่ปฏิทินคุณเฝ้ารอจดจ่อแล้วคุณสังเกตช่วงนั้น เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ถ้าคุณไม่จดคุณไม่สังเกตคุณก็ไม่ได้ไปพิสูจน์กับผม เพราะผมพิสูจน์มาแล้วผมถึงมาทำคลิปแนวนี้ คือไม่งั้นผมไม่กล้าระบุวันหรอก คือแบบ อันนี้พูดพูดจริงๆนะ คือแบบพิสูจน์มาแล้วเฮ้ยมันก็เกิดนะเออมัน เราก็มานั่งคิดว่าเออช่วงนั้นเออใช่มันเกิดอ่ะ มันก็ครั้งแรกเราก็ไม่อยากเชื่อแล้วก็ลองหลายครั้งลองเยอะมาก ลองกับตัวเอง จนมีความรู้สึกว่าอืม มันมันน่าอัศจรรย์เลยมันเนี้ย ก็เลยมาทำคลิป นะให้ทุกคนได้ ได้ดูป้องกันไง ถ้ามีเรื่องไม่ดีคุณก็ได้ระวังนะ ถ้ามีเรื่องดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้แบบตักตวงผลประโยชน์ กอบโกยให้มากที่สุดเพราะโอกาสดีๆบางครั้งมันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆแบบนี้ คือแบบ เพียงว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ คนที่ดูร้อยคนก็ร้อยอาชีพสิ่งแวดล้อมคุณเพื่อนฝูงเจ้านายมีทั้งคนดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผมย้ำเลยว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณต้องไปพิสูจน์กับผมคุณจะได้หายข้องใจ นะ แล้วก็ เอ่อ ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ที่คุณยังไม่ทอดทิ้งผม คุณยังให้การสนับสนุนผมอยู่ ผมขอขอบคุณจริงๆจากใจ ผมจะบอกให้ว่า อยากให้คุณภูมิใจกับผมเลยว่า คุณคือผู้ผลักดันที่ทำให้ผม มี เอ่อ เรียกว่าไงอะ มีพลังที่มาทำคลิปดีๆให้ เพราะว่าคนเขาจ่ายตังรายเดือนเขารอคลิปเราอยู่ไง คือเราก็ต้องแบบขยันใช่ไหม แล้วก็ข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่อง คุณแอดไลน์มาหาผม ผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณเนี่ย ฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่แบบ คุณสามารถดูคลิปได้สูงสุดห้าราศีเลยนะ แล้วน้อยสุดเนี่ยก็คือสามราศี เพราะว่าจุดเจ้าตาของคุณมัน มันอยู่ มันคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณ มันคือ จี พี เอส ของคุณบนโลกใบนี้ แล้วมันยังไง มันดูไงมันก็แม่น เพราะมันคือของคุณ นะ อันนี้ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเดียว ช่องนึงคุณไม่ได้เป็นเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าวันที่เป็นสมาชิก วันที่เกิดเหตุการณ์มันจะเหมือนกัน มันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ผมก็เลยเอ่อมาบอกอะไรประมาณนี้ เผื่อคุณจะแบบเป็นสมาชิกช่องหนึ่งคุณก็ได้สิทธิ์นะ ฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คุ้มมาก นะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาหลงทางกับชีวิตคุณ เราคิดดูเดี๋ยตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ สามสิบ สี่สิบ นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันหลงทางมันอ้อมอ้อมโลกมานานแค่ไหนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ทิศทางเราแบบเนี้ย แล้วก็ คนที่เป็นสมาชิก ข้อดีคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น สามสิบ วัน ระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก คลิปนี้คุณก็จะได้ดูล่วงหน้าก่อน สามวัน ห้าวัน บวกลบ คลิปที่คุณดูอาจจะมีจอมืด มีสะดุด มีโฆษณา ผมไม่มีทางเลือกจริง อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะถ้าเกิดผมทำให้คุณดู เหมือนแบบที่สมาชิกดู คนที่เป็นสมาชิกรายเดือน ใครเขาจะมาเป็นสมาชิกรายเดือน ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษ โปรดเข้าใจผมด้วย ทำไมต้องมีการเปิดรับสมาชิกช่อง บางคนอาจจะสงสัย ฉันก็เคยดูฟรีมาตลอด ทำไมต้องมาเสียตังค์ดู คือถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ย ยอดวิว YouTube อะ ดู หนึ่งหมื่น วิวอะ ก็จะได้เงินประมาณ หนึ่งเหรียญดอลลาร์ สามสิบบาทอะ แล้วคุณคิดดูนะ คลิปผมเนี่ย ผมทำแบบแนวแบบเอาความจริงมาพูดอะ แนววิชาการมาอธิบายมีเหตุมีผล มันก็เหมือนคุณไปเรียนหนังสือ เรียนไปติวเพื่อติวสอบอะ คลิปแบบเนี้ย มันก็จะมีพวกจอมหงวน จอมหงวนที่สอบสอบแบบจอมหงวนแบบเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ย ใช่ไหมสอบจอมหงวน มันก็จะมีแต่พวกจอมหงวนที่เขาสนใจมาดู แล้วยอดดูมันก็ หนึ่งร้อยวิวสองร้อยวิวสามร้อยวิว คุณว่ามันจะได้เงินจากการโฆษณาเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าสตางค์มั้ง หนึ่งบาทมั้ง ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละห้าบาทมาต้มกินเลย คือ เงินค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ รายเดือนเนี่ยร้อยหนึ่งช่อง Uranian YouTube แบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราใช่ไหม ช่อง Uranian Line YouTube แบ่ง รายเดือนให้เราเนี่ย เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปดสิบบาทก็ได้ประมาณห้าสิบบาท ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะ เงินนั้นไปไหนผมจะอธิบายให้ เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อในการทำคลิปให้ดู ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า มาทำสิ่งที่ดีให้ได้เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย คือที่ผมอธิบายแบบละเอียดมากเลย อธิบายเหตุผลว่าทำไมคลิปต้องเป็นแบบแนวนี้ นะ ซึ่ง เอ่อ เรียกว่ายังไง การที่ ผมมาอธิบายเนี้ยเพราะว่าผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผม อาจจะแบบหมั่นไส้ผมมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ เข้าใจเหตุผลที่ทำไมต้องทำคลิปแนวนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาบอก นะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะเห็นใจผม แล้วก็คงจะเข้าใจผม นะ โอเคไหม ทีนี้ผมจะลงรายละเอียดตรงนี้นะ เอ่อเอามาตรงนี้ก่อนดีกว่า ดาวทิพย์คิวปิโด คิวปิโดเนี่ยก็เปรียบเหมือนดาวศุกร์ อันนี้ก็จะหมายถึงว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องของความสุขใจเรื่องของเงิน เรื่องของสิ่งที่มาติดต่อตัวคุณเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของความรักความสุขใจ เรื่องของเงินผลประโยชน์ แล้วก็ ในดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยดาวที่ทำมุมสูงองศาในการโคจรจริงนะวันนั้นเนี่ย ก็จะมีตัวนี้ครับเห็นไหมครับ เอ่อดาวจันทร์ ดาวจันทร์กับจุดเจ้าตาจันทร์ก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในดวงยูเรเนียนเนี่ยดาวจันทร์เนี่ย ก็จะเป็นจุดเจ้าชะตาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีอิทธิพลกับเรา ทีนี้เนี่ย คือดาวทิพย์คิวปิโดกับเอ่อดาวจันทร์ตรงนี้เขาทำมุมศูนย์องศา อันนี้ก็จะหมายถึงว่า มันก็เปรียบเสมือนเอ่อ ดาวศุกร์กับ จุดเจ้าตาจันทร์มารวมกันก็คือ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ ของที่คุณถูกใจเกี่ยวกับ เรื่องของ